สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ZRC นะครับกับคอนเทนต์ของเกม CABAL M นะครับจริงๆ คลิปนี้นะครับเป็นประจำเหมือนทุกครั้งแหละนะครับถึงแม้เราจะเกริ่นมาด้วยความเป็นคอนเทนต์ของเกม CABAL M นะแต่คอนเทนต์ของคลิปนี้นะครับจะสามารถนำไปใช้กับ Cabal PC ได้ด้วยนะครับผมคลิปนี้นะครับอย่างที่ชื่อคลิปบอกเลยนะครับเป็นคลิปแนะนำนะครับการซื้อไอเทมช่วงต้นเกมสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่เป็นผู้เล่นที่มีงบน้อยไม่มากนักนะครับซึ่งคลิปนี้นะครับย้ำอีกครั้งนะครับว่าสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับเป็นแนวทางสำหรับคนที่มีงบไม่มากนะครับผมเข้าใจนะครับก่อนที่จะมีดราม่านะครับมันมีทางเลือกอื่นๆนะครับในการทำไอเทมหรือว่ามีทางเลือกนะครับในการซื้อของให้คุ้มใช้ระยะยาวมากมายแต่ว่าคลิปนี้นะครับย้ำอีกครั้งนะครับตัวโตๆเลยว่าสำหรับผู้เล่นใหม่ที่กำลังนะครับมาเพื่อศึกษาแนวทางเกมนะครับเพื่อฝึกเล่นหัดเล่นนะครับแล้วก็คนที่ยังไม่อยากลงทุนเยอะในช่วงแรกเนี่ยควรซื้อของอะไรในช่วงต้นเกมแล้วก็สามารถใช้ได้ในระยะยาวนะครับผมอยากให้คลิปนี้เนี่ยพอเป็นแนวทางได้บ้างนะครับผมก็ประมาณนั้นนะซึ่งคลิปนี้นะครับอย่างที่บอกครับสามารถใช้ได้ทั้งเวอร์ชัน PC และ Mobile นะครับเพียงแต่ว่าไอเทมนะครับอาจจะมีมูลค่าที่แปรเปลี่ยนตามกันไปตามสภาพของเซิร์ฟเวอร์แต่ละเซิร์ฟนะครับผมและก่อนอื่นเลยนะครับผมก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนี้กันนะครับก่อนอื่นนะครับผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับผมคือต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่าคาบาลเนี่ยโดยพื้นฐานแล้วเป็นเกมเก็บเลเวลลงดันนะครับคือหลักๆใช้การฟาร์มจากการลงดันนะครับเป็นหลักนะครับซึ่งทุกอาชีพนะครับสามารถลงดันโซโล่ได้ทั้งหมดนะครับจริงๆเรื่องนี้เนี่ยผมทำพูดย้ำไปหลายครั้งมากแล้วนะครับผมว่าหลายคนน่าจะพอเข้าใจเรื่องนี้นะครับแต่ว่านะครับปัญหาที่ตามมาก็คือว่าผู้เล่นใหม่หลายๆท่านหลายๆคนเนี่ยเขามีหลายอาชีพที่อยากลองคือในมุมมองของผู้เล่นเก่าอย่างเราๆหรือว่าใครหลายๆคนเนี่ยเราเล่นหลายๆอาชีพมาก่อนแล้วเรารู้แนวทางแล้วว่าเราชอบเล่นแบบไหนเราเข้าใจวิธีการเล่นเราเข้าใจระบบเกมเราเข้าใจแนวทางเกมเราเข้าใจข้อมูลตัวละครอาชีพว่าอาชีพนั้นเก่งแบบนั้นแบบนี้ถูกไหมแต่ว่านะครับในทางกลับกันนะครับผู้เล่นใหม่นะครับที่เขาใหม่จ๋าๆเนี่ยนับ1นับ0ใหม่เนี่ย เขานะครับยังมีความต้องการที่จะทดลองนะครับเล่นหลายๆอาชีพนะครับอาจจะอยากมีการสลับสับเปลี่ยนอาชีพหรือว่าอยากจะมีการที่จะลองเล่นอาชีพที่ตัวเองอยากเล่นเพราะว่าหลายคนนะครับมีพื้นฐานความทรงจำของเกมแบบอาชีพนักเวทนักดาบอะไรเงี้ยก็จะเป็นแนวทางการเล่นแบบนั้นแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าบางทีพอมาได้ลองเล่นเนี่ยมันอาจจะมีตัวเลือกอื่นทางเลือกอื่นที่มันมากขึ้นนะครับมีความยากความง่ายที่แตกต่างกันออกไปนะครับแต่ว่าถ้าจะให้ลงทุนทำของเปลี่ยนของไปสำหรับทุกอาชีพเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากถูกไหมซึ่งคลิปนี้นะครับเราจะมาแนะนำวิธีในการซื้อไอเทมนะครับ แล้วก็อยากให้เข้าใจนะครับระบบนะครับในส่วนของเกมคาบาลอย่างหนึ่งก่อนว่าคาบาลเนี่ยเป็นเกมที่เน้นการลงดันเป็นหลักนะครับซึ่งข้อดีของการเล่น CABAL M เนี่ยคุณสามารถลงดันเป็นปาร์ตี้ได้ง่ายเพราะว่าไอเทมมันแชร์กันหมายความว่านะครับ Cabal Mobile นะครับ จะเน้นการลงปาร์ตี้ลงดันเนี่ยมากอยู่แล้วนะครับมันทำให้อาชีพใดก็ตามที่คุณอยากเล่นแล้วคุณทำของมันมากพอเนี่ยมันจะมีตี้รองรับสำหรับทุกดัน แต่ถ้าคุณจะโซโล่ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับด้วยพื้นฐานของเกมเนี่ยที่เป็นเกมลงดันเป็นหลักเนี่ยมันหมายความว่าไอเทมส่วนใหญ่นะครับเงินส่วนใหญ่ที่เราจะฟาร์มได้หาได้มันมาจาก dungeon นะครับซึ่ง dungeon ในเกม Cabal นะครับมันก็จะแยกย่อยออกมาอีกหลายประเภทเหมือนกันนะครับ dungeon ที่เน้นการโซโล่ dungeon ที่เน้นการฟาร์มเป็นปาร์ตี้ dungeon ที่เน้นของ rare dungeon ที่เน้นฟาร์มหินนะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยเราค่อยไปลงรายละเอียดเชิงลึกกันในอนาคตนะครับถ้ามีคนสนใจว่าแบบเราควรฟาร์มที่ไหนอะไรยังไงนะครับแต่ว่าจริงๆผมว่าหลายคนน่าจะพอมองเห็นภาพรวมแล้วทีนี้นะครับก่อนที่จะไปเข้าสู่การแนะนำอุปกรณ์นะครับผมอยากให้ผู้เล่นใหม่นะครับหรือว่าใครก็ตามที่กำลังกลับมาเล่นหรือว่ากำลังเริ่มต้นใหม่นะครับมันจะย้อนกลับไปเหมือนกับคลิปที่ถามว่าเริ่มเล่นใหม่ตอนนี้ทันไหมนะครับผมอยากให้เข้าใจอย่างหนึ่งก่อนนะครับว่าคาบาลนะครับถ้าคุณไม่แข่งกับใครนะครับถ้าคุณเล่นเอาคอนเทนต์ของตัวเกมตามความสนุกของตัวเองมันสามารถเล่นได้ถ้าในช่วงแรกที่เรายังไม่สามารถลงดันใหญ่ๆได้นะครับตัวละครของเราเนี่ยยังไม่ได้เก่งพอจะแบบไปลงดันใหญ่ๆเหมือนที่คนอื่นลงกันเราก็จำเป็นจะต้องลงดันเล็กๆเพื่อฟาร์มหาเงินก่อนนะครับซึ่งดันเล็กๆเหล่านั้นเนี่ยมันจะครอบคลุมไปตั้งแต่ดัน 55 นะครับ map pass จนถึง 135 เขียวเลยนะครับซึ่งดันเหล่านี้เนี่ยผู้เล่นใหม่หลายคนเนี่ยก็ฟาร์มได้สบายแต่ว่าผู้เล่นใหม่หลายท่านก็ยังติดปัญหาอยู่นะครับอาจจะเป็นปัญหามาจากอาชีพที่เล่นอาจจะเป็นปัญหามาจากอุปกรณ์สวมใส่หรือปัญหาใดก็ตามนะครับแต่ว่าคลิปนี้นะครับ mindset แรกเราอยากให้เข้าใจอย่างหนึ่งก่อนเลยว่าทุกอาชีพสามารถฟาร์มได้ในทุกดันนะครับถ้าคุณทำของได้มากพอแล้วก็การหาเงินในเกมนี้เน้นจากการลงดันถ้าคุณยังลงดันใหญ่ไม่ได้ไม่จำเป็นต้องฝืนลงดันเล็กๆไปก่อนทำอุปกรณ์สวมใส่เพื่ออัพเวลอัพเงินซึ่งวิธีการอัพเวลก็ได้จากการลงดันเดิมๆซ้ำๆนะครับถ้าเรามีของไม่เยอะนะทีนี้นะครับถ้าถามว่าทำของยังไงให้คุ้มนะครับในช่วงแรกสำหรับคนที่งบน้อยนะผมว่าหลายคนที่เล่นคาบามาถึงช่วงระยะเวลาหนึ่งตอนถึงเลเวล120 130เนี่ยคุณจะได้ไอเทมนะครับที่เป็นไอเทมเซต quest เนี่ยครบทุกชิ้นแล้วนะครับไอเทมเซต quest นะครับจะเป็นไอเทมนะครับที่แจกนะครับช่วงราวๆตอนที่เราเลเวล100ถึง110นะครับคือผมจำเลเวลเป๊ะๆไม่ได้แต่ว่าให้เราลองย้อนไปดูคลิปที่ผมทำ ข้อมูลสำหรับ CABAL M สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับลองไปดูได้นะครับในนั้นเนี่ยมันจะมีรายละเอียดของ quest ที่แจกชุดไว้อยู่นะครับเนี่ยอย่างในคลิปที่ขึ้นอยู่กลางจอตอนนี้นะครับก็จะมีการแจกชุดอุปกรณ์สวมใส่นะครับแบบครบเซตนะครับลองไปไล่ทำดูได้แต่ผมคิดว่าหลายคนที่ดูคลิปจนถึงตอนนี้ก็น่าจะทำครบแล้วนะครับชุดเหล่านั้นนะครับที่เกมแจกนะครับมันสามารถใส่ได้ยาวๆจนถึงเลเวล170เลยนะครับอันเนี้ยผมว่าหลายคน get แล้วนะครับโดยเราจะสามารถยัด option ตามที่เราต้องการในชุดเหล่านั้นได้เลยนะครับเพียงแต่ว่านะครับคำถามถัดมาก็คือไอเทมสวมใส่เซตถัดไปหรือว่าสิ่งที่ควรซื้อต่อมาคืออะไรนะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับเราสามารถนะครับนำเงินมาซื้อชุด Arcadium Amp 7พวกนี้ได้นะครับชุดเสื้อมือเท้าอย่างเงี้ยนะครับเป็น Amp 7 pure ๆ ได้เหมือนกันนะครับ เราสามารถเอาเงินนะครับมาเพิ่ม damage เพิ่มพลังป้องกันจากชุดม่วงพวกนี้ก็ได้นะครับ ข้อสำคัญอย่างหนึ่งเลยนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนนะครับอุปกรณ์สวมใส่ในส่วนของมือนะ ให้ทำการนะครับใส่ option นะครับตัวนี้ไปด้วยนะครับ ก็คือ option ดูดเลือดนะครับมันทำให้เรานะครับไม่จำเป็นต้องใส่แหวนหรือว่าประดับดูดเลือดมากนักนะครับ ในส่วนนี้ไม่ใช่หูแวมนะ แต่ว่าในส่วนนี้จะเป็นประดับในส่วนของแหวนหรือกำไลนะ ก็เป็นไปได้นะครับให้ option นะครับตัวดูดเลือดตรงนี้ไปด้วยนะครับ HP Absorb นะครับทีนี้ครับอย่างที่บอกครับเราสามารถนะครับเอาเสื้อนะครับมือเท้าครับม่วง M7 มาใช้ได้นะครับหรือว่าเราจะเก็บเงินก้อนในการซื้อนะครับอุปกรณ์สวมใส่จำพวกอาวุธหรือว่าหัวก็ได้ แต่ผมมองว่ายังไม่จำเป็นที่จะต้องลงทุนในเซตแรกนะครับ ซึ่งถ้าถามว่าแล้วสิ่งที่ผมแนะนำให้ทำคืออะไรนะครับ ผมจะแนะนำให้ทำประดับนะครับ ประดับในเกมนี้นะครับเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจำเป็นนะครับเหตุผลข้อแรกง่าย ๆ เลยก็คือมันสามารถโยกนะครับเข้าไปสู่ตัวละครอื่นในดีได้นะครับ ถ้าสมมุติเราเป็นผู้เล่นใหม่แล้วเราลองเล่นอาชีพหนึ่งแล้วเราไม่ชอบนะครับเราสามารถเปลี่ยนนะครับโดยการย้ายนะครับไปให้ตัวละครนั้นๆได้นะครับ ซึ่งประดับเนี่ยมันสามารถทำได้ง่ายนะครับ ในที่นี้ก็คือแหวนนะครับแหวน cri นะครับบวก1บวก2นะครับได้หมดเลยนะครับ ถ้ามีงบหน่อยนะครับก็บวก2ไปเลยนะครับแต่ถ้างบน้อยหน่อยช่วงแรกใช้บวก1ไปก่อนได้นะครับทั้งแหวน critical rate นะครับทั้งแหวนCritical Ring นะครับได้ทั้งคู่เลยนะครับในส่วนถัดมานะผมก็จะเป็นสร้อยเพนนะครับสร้อยเพนเนี่ยจริงๆอ่ะเราสามารถซื้อสร้อยงูมาใส่ได้แต่มันแพงถูกไหมสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับในช่วงแรกนะครับผมจะแนะนำอยู่2สร้อย1เลยก็คือสร้อยแวมนะครับสร้อยแวมนะครับเป็น Vampiric Amulet นะครับจะเพิ่มนะครับ Max HP Steal per Hit แต่ถามว่าจำเป็นต้องซื้อขนาดนั้นไหมก็ไม่เพราะว่าในช่วงแรกนะครับเรามีเปอร์เซ็นต์ดูดเลือดที่ไม่เยอะนะครับถ้าเปอร์เซ็นต์ดูดเลือดเราน้อย damage เราน้อยนะครับเราใส่ per hit ไปมันก็ไม่ช่วยนะครับแต่ว่าสามารถซื้อไปใส่คู่กับ แหวนดูดเลือดเปอร์เซ็นต์ได้นะครับแต่ส่วนตัวไม่ค่อยแนะนำให้ทำเท่าไหร่นะครับมันจะเป็นการสิ้นเปลืองระยะยาวนะเดี๋ยวเราก็ต้องซื้อแบบพวก rune พวกอะไรมาใช้อยู่แล้วนะครับถัดมาก็คือหูนะครับหูนะครับสำหรับการใช้นะครับที่เป็นค่อนข้างจะเสถียรแล้วก็ใช้ได้ยาวก็คือหูแวมนะครับบวก7นะครับสองข้างไปเลยนะครับซื้อหูแวมมาใส่นะครับเป็นหูแวมบวก7นะครับจะสามารถโยกย้ายไปใช้ได้หลายอาชีพมากนะครับส่วนนะครับกำไลนะครับกำไลเนี่ยจริง ๆแล้วนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับอยากให้ซื้อกำไลพีดิอุสไปเลยนะครับซึ่งกำไลเนี่ย critical นะครับมันจะเพิ่ม max cri นะครับแล้วก็เพิ่ม cri damage นะครับถามว่าเราซื้อเป็นกำไลแบบเป็นกำไลเพิ่ม amp เพิ่ม magic amp sword amp ได้ไหมจริง ๆ มันได้นะครับมันได้แต่ว่าผมมองว่าค่า critical นะครับ max cri ค่อนข้างจำเป็นแล้วก็กำไล amp 7เนี่ยมันแพงมากถูกไหมแต่ว่าถ้าเป็นกำไลพีดีอุสเนี่ยช่วงนี้นะครับใน mobile เนี่ยราคาถูกมากนะครับแล้วก็แบบคุณสมบัติเนี่ยไม่เลวเลยนะครับแต่ว่าเงื่อนไขมันจะยากนิดนึงก็คือเลเวล135 กับคลาส12 แต่ว่าอันเนี้ยนะครับเป็นสิ่ง item ที่เรามานั่งเลือกดูแล้วก็เลือกใช้ได้เลยนะครับเป็นเซตประดับที่ผมแนะนำว่าควรใช้นะครับสำหรับ ผู้เล่นใหม่ที่เก็บเงินก้อนแรกได้นะครับไม่ค่อยแน่ใจว่ามูลค่ารวมเท่าไหร่แต่ว่าคิดว่ามันไม่น่าจะแพงขนาดนั้นเพราะว่ามูลค่าเงิน M ตอนนี้มันค่อนข้างถูกนะครับต่อไปก็คือเข็มขัดนะครับ เข็มขัดเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็เลือกตามสายอาชีพไปเลยนะครับ ซึ่งตัวเข็มขัดเนี่ยมันจะมูลค่าดูสูงนิดนึงนะครับ 490M 500M อย่างเงี้ยแต่ว่า 500M เนี่ยตีเป็นเงินบาทมัน ราวๆ 100 บาทอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเป็นมูลค่า M ในตอนนี้อะไรเงี้ยก็มันจะดูค่อนข้างไม่แพงนะครับ ถ้าเป็นเงินบาทนะถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้าเราตัดสินใจที่จะลงหลักปักฐานเริ่มเล่นจริงจังแล้วนะครับ ก็ให้เริ่มจากประดับบวก7ก่อนก็ได้นะครับ ก็อันนี้อาจจะต้องหาซื้อเอาหรือไม่ก็ถ้าฟาร์มเอาก็อาจจะใช้เวลานานหน่อยเพราะว่ามันราคาค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าเปรียบเทียบเป็นเงิน M นะครับ แล้วก็ในส่วนถัดมานะครับเหมือนกันนะครับไอเทมเซตแรกสำหรับเริ่มต้นใหม่เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ซื้อ ขนดำบวก7เหมือนกันนะครับ ขนดำบวก7เนี่ยจะเพิ่มความถึกนะครับเวลาเราไปลงดันแล้วก็มันสามารถใช้ได้กับทุกอาชีพนะครับเช่นเดียวกันกับขนทองนะครับเก็บเงินก้อนใหญ่นะครับซื้อไอเทม3ชิ้นนี้นะครับเป็นหลักสำหรับผมนะมันสามารถโยกย้ายเปลี่ยนนะครับไปใส่กับในไอเทมส่วนอื่นได้นะครับใส่กับตัวละครอื่นได้ หรือว่าเผื่อเราเปลี่ยนตัวละครเล่นเปลี่ยนอาชีพเล่นอะไรเงี้ยนะครับไอเทมเซตประดับเมื่อกี้นะครับที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันสามารถโยกย้ายได้นะครับส่วนไอเทมเซตอื่นๆนะครับเช่น charm นะครับหรือว่า talisman carnelian พวกนี้ผมมองว่าไว้ทำทีหลังได้นะครับเราสามารถทำประดับเมื่อกี้นะครับที่ผมแนะนำจะมีแหวนใช่ไหมสร้อยนะครับหูนะครับกำไลนะครับเข็มขัดนะครับขนนกนะครับทำพวกนี้ให้เสร็จแล้วนะครับค่อยย้อนกลับไปทำอุปกรณ์สวมใส่จำพวกอาวุธนะครับซึ่งเหตุผลที่ผมแนะนำให้ทำอาวุธทีหลังนะครับหลังจากที่เราทำประดับได้แล้วเนี่ยเพราะว่าอาวุธนะครับมันราคาค่อนข้างสูงนะครับอาวุธในคุณสมบัติที่แบบใช้งานได้เลยเนี่ยมันราคาค่อนข้างสูงนะครับซึ่งในเกมเนี่ยมันราคาแบบเป็นพัน M นะครับ 3-4 พัน 5,000 M อย่างเงี้ยถามว่าคุณสมบัติมันสมกับราคาไหมมันแรงจริงไหมมันแรงมากแต่ว่า เงินในช่วงแรกนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่มีเงินก้อนแรกแค่ 700-800M เนี่ยหรือว่า 1,000 2,000M เนี่ยผมว่ากระจายนะครับในการไปซื้อประดับเนี่ยผมว่ามันน่าจะคุ้มค่ากว่านะครับสรุปง่ายๆคลิปนี้นะครับสำหรับผมนะครับถ้าให้แนะนำนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่หรือว่าคนที่กำลังหัดเล่นเกมนี้ ฝึกเล่นเกมนี้นะครับหลังจากที่เรานะครับได้ทำการ ได้เซตฟรีอุปกรณ์สวมใส่ฟรีจาก quest มาแล้วนะครับให้ทำการเก็บเงินก้อนแรกจากการลงดันเรื่อยๆนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆฟาร์ม ไม่จำเป็นต้องรีบนะครับเข้าใจว่าไอเทมเนี่ยมันราคาค่อนข้างสูงนะครับเงิน M มันค่อนข้างเฟ้อแต่ว่าให้เราย้อนกลับไปใน patch นะครับช่วงที่เกมเปิดใหม่ๆเนี่ยเมื่อก่อนผู้เล่นนะครับที่เขาเล่นมาตั้งแต่เซิร์ฟเปิดเขาก็ฟาร์มดันเหล่านั้น แล้วก็ฟาร์มหาก้อนหินแบบหินตีบวกหาของ rare ขายเก็บเล็กผสมน้อยเหมือนกันนะครับเราแค่ต้องตามหลังมานิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองแล้วก็ ถ้าเก็บเงินได้ก้อนแรกนะครับแนะนำให้ซื้อประดับนะครับให้เพิ่มนะครับอัปเกรดประดับในส่วนนี้เพราะถ้าในกรณีที่เราเป็นผู้เล่นใหม่และเรามีงบไม่เยอะนะครับแต่ว่าถ้าคุณมีงบหน่อยสัก 4-5,000 บาท คุณก็สามารถอัดอุปกรณ์สวมใส่ได้เลยเต็มที่นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับผมบ๊ายบาย อันนี้แถมให้